ไปครับเพื่อนๆแต่งตัวออกกำลังกายนอกสถานที่กันครับ นี่ก็เป็นกางเกงขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผมเป็นแบบผ้านะครับ เป็นแบบผ้าข้อดีมันระบายอากาศได้ดีนะครับของผมไม่มีกาดเฉพาะตรงเข่านะ ใช่มีการเฉพาะตรงเข่าเนื้อผ้าเนี่ยทนแรงเอาเสียดทานได้ตอนล้มตอนอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าเนื้อนะครับ ใช้คุ้มมากเลยผมใช้มากี่ปีแล้วเนี่ยห้าหกปีแล้วมั้ง นะครับ ใช้มอเตอร์ไซค์มาปีที่หกแต่ถ้าจักรยานก็เล่นมาหลายปีเล่นมาตั้งแต่เล็กๆเลยครับ แล้วก็เพิ่งมาแตะมอเตอร์ไซค์ตอนเรียนจบนี่แหละ ใช่ต้องใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็เสื้อเสื้อกาดก็แนะนำเป็นแบบ เป็นแบบผ้าแบบนี้นะเพื่อนๆมันจะระบายอากาศดีนะครับมีกาดหลายจุดนะมีตรงเอ่อตรงตรงตรงบ่านะครับมีตรง ศอกนะครับมีด้านหลังแล้วก็รุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีตรงหน้าอกด้วยนะแต่ผมตอนนี้ยังใช้ไม่คุ้มเลยเพื่อน <laughs> ขอยังไม่ซื้อใหม่นะครับใช่ ขอยังไม่ซื้อใหม่นะครับ ต้องพร้อมนะครับผมไม่รู้หรอกผมมีประสบการณ์ถ้าไม่มีประสบการณ์ผม ไม่ save ตัวเองแบบนี้นะไม่ใช่ พอเรามีประสบการณ์เราต้องปรับตัวเราต้องพัฒนาตัวเองนอกจากเรื่องการขับขี่แล้ว เราก็ต้องมีทักษะในการขับขี่และที่สำคัญเนี่ยเราต้อง save ตัวเองนะครับคุณเก่งแค่ไหนต่อให้เราเก่งแค่ไหนมันพลาดกันได้หมดนะครับระดับ MotoGP ยังล้มได้เลยนะครับพูดแค่นี้เลยนะครับ save ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าเพื่อนๆคิดเหมือนผมหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมก็ปลอดภัยสำหรับตัวผมนะครับไว้เป็นแนวทางได้นะครับ ใช่ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับมาแก้ทีหลังนะครับ ใช่ เยอะเยอะอุปกรณ์เยอะนะมันจริงๆมัน จริงๆผมไม่อยากใส่หรอกแต่มีประสบการณ์มาแล้วนะครับใช่ มีประสบการณ์มาแล้วว่ามัน save ไว้ดีกว่านะครับช่วยได้เยอะ ทุกชุดพวกนี้ช่วยเราได้เยอะเพื่อนๆจริงๆเมื่อก่อนผมก็ไม่ขนาดนี้หรอกถุงมือเสื้อกันหนาวสักตัวหนึ่งมั้งเออหมวกใบหนึ่งจบ แต่พอมีประสบการณ์แล้วมันไม่ใช่ นะครับใช่มันไม่ใช่ มันต้อง save มากกว่านะครับมันต้อง save มันต้อง safe กว่าเดิมอ่ะอืม มัน safe เท่าเท่าเมื่อก่อนไม่ได้ใช่ เอออุปกรณ์ต้องพร้อม ถามว่าขี้เกียจไหมจะไปวิ่งข้างนอกขี้เกียจนะเพราะว่าอุปกรณ์ผมเยอะ แต่มันก็ต้องทำอ่ะมัน save ตัวเองนะครับ save ตัวผมเองผมต้องทำ ใช่ ต่อให้เราขี่ดีเท่าแค่ไหนนะครับต่อให้มีทักษะดีแค่ไหนมันก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับต้องจำตรงนี้ไว้นะครับต้องป้องกันก่อนดีที่สุดครับ ไม่มีใครไม่เคยพลาด เก่งแค่ไหนก็เคยล้มเพื่อนๆผมบอกเลย ใช่คนเรามันผิดพลาดกันได้ อาจจะไม่ได้พลาดที่เราอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะครับ ไปเพื่อนๆแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ